เว้ย เฝ้าบ้าน โอ้ย ขี้คร้านเอาไปแลกคู่ ผัวบ่พอใช้ พี่น้องเอ้ย ผัวบ่พอใช้ หน้านอนฝนบ่ตกใส่ บังคับนอนแห้งน้ำนองบ่ทั่ว หน้าแล้งพักหลัง ถึงฝันร้ายบ่ผีใบหัว ละเมอเพ้อคลางไปทั่ว สาวสิผัวกะบ่เป็นหยัง จ้างคอยกะบ่ปาน มีแต่หาเดินกะเว้าไปน้ำใจมันเคลิ้ม บ่กล้าเฮ็ดดอกขี้คร้านฟังคนสา ถึงฝนบ่ริน สิคอยเยียงกินเอาดอกผัวจ๋า เว้าพื้นกะลองอยู่ดอกว่า แต่รู้ตนเจ้า คอยเห็นบ่ลง ขอบคุณค่ะ ฟังไว้เด้อนะคะ คุณพ่อบ้านเนาะ คุณพ่อบ้านยามกลางเว็นนี่หาเลาะกินแต่เหล้า ข้าวบ่กิน
แอปแดงเสียงหาย
ฮอดยามมื้อแลงแล้วยามนั้นก็บ่เข้า <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆ แรงใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลของเราด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเฮาได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เข้าไปให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเฮานะคะ โดยการซื้อบัตรซื้อตั๋วค่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว เอาสาดเอาเสื่อไปปูนั่งถ่าเด้อค่ะ วันที่ 29 เราใช้กันทุก
ๆ โรงหนัง
เราไม่ได้ใช้
เราไม่ได้ใช้นะครับ มาปูสาดถ่าทางหน้าเพจเด้อพี่น้องเด้อ
ทางหน้าเพจเฮานี่
เพียงแค่ 29 แต้มเท่านั้นนะครับ
29 แต้มนะคะ ต่อหนึ่งท่านนะคะ ครับผม หรือว่าสิเหมาก็ได้เด้อผู้บ่าวเด้อ โอ้ย มีผู้ใดใจดีเหมาให้แม่เจี๊ยบบ่น้อ
อันนี้ขอบอกพี่น้องก่อนว่ามาเบิ่งเอื้อยผมหลายๆ เด้อครับ
มาเบิ่งหลายๆ
ก็ผู้งามครับ
เออ บ่ว่าแล้ว
งาม งามครับ เกือบส่ำผู้บ่าวเคพุ้นล่ะ โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยวขอโทษ
เกือบส่ำผู้บ่าวเคว่าซั่นว่านะคะ เอา อยากฟังเพลงไหนก็แนะนำกันขึ้นมาค่ะ
จะรักซะลิปสติกเย่หลายหลาย
เออ แม่นอยู่
แม่อย่าวางซั่น
รักซะลิปสติกเย่
เอาอ่าน
ห้องม่วนครับ เพิ่นเอา เจ้าบ่เห็นหุ่งบ่ใหญ่
โอ้ย บ่ อย่าบ่เห็นหุ่งนี่ สายตาสั้นได้เดี๋ยวนี้
ฉันละเกิดโดนหลายก็ได้เนาะ พ่อใหญ่เคน้องยกให้ไปส่งนมลูกแน่
ฮะ
คือว่าจั่งซั่น
อิหยังก่อน
น้องยกให้ไปส่งนมลูกนะ แม่งเจ้าได้ไปขัวแม่งเจ้า แม่งเจ้าสิไหม ช่องแดงระบบเสียงค่ะ ครับผมกำลังแก้ไขอยู่เด้อครับ เอามาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เข้าไปดูใหม่นะครับ
ขอเพลงครูแนวสั่น
ขอเพลงครู
เจ้ายกครูไปได้เลยก็ยากเลยเด้
โอ้ย ครูใหญ่ได้เหรอ
เดี๋ยวมีเพลงบ่แม่นแต่ครู เหมิดวงเลย
เพลงขีดก็มีตัวครับ เพลงเบิดวงเน่ะเบิดบ้านศรีวิไลก็มีครับ อดใจฟังเด้อพี่น้องอดใจถ่าจะข้าวหนึ่งนะครับ อันผู้ใดถามหาน้องธิดากับถ่าจะข้าวครับ นั่งไปอาบน้ำอยู่มันหนาว
มา เอาแดนเซอร์เขาคือบ่มีรับสมัครแดนเซอร์เด้อ สาวพวกเธอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีเพหน่อยคงเครียดปลดปล่อยได้บ้างเถิดนะมาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมากวนผู้นำความมวลขอให้รวยให้รวยมาเต้นนะฮะเอามีแต่คนหล่อสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเลวทำเร็วอย่างใดมาเดานานให้มันสะใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไทยขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่พอมาละผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป๊ะจังค่อยออกอาการสุขบ่เผลอนำกันมาเด้อมา มู
เอาฟ้อนงามๆเจ๊ฟ้อนงามๆ
เอายาวสาวเคยา
กูจะวางกัน
เอาก่อนหญิงก่อน
มันแม่นมาเลยเจ๊
ผู้สาวพวกเธอเขาเสียงหน่อยเร็ว ผู้ใดพวกเธอเขาเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างไรมาเดานานให้มันสะใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไทยขอมีสุขใจ สักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายให้เกินหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากแม่จังเคยออกอ กัน ซุมพวกเพอนำกัน มาเด้อมาม่วน ชมรมพวกเพอนำกัน มาเด้อมาม่วน
ยังเข้าไม่ได้
มาทางนี้นะ แดนเซอร์นี่ไหม
เข้าได้ แดนเซอร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
แดนเซอร์ด้านหน้าเวทีฝั่งทางนี้ด้วยนะคะ บอกให้มา
จะถ้าฟังเพลงธิดาลาว โอ้ย ถ้าจะเข้าดูครับผม
นะคะ ธิดาลาวบ่ให้ออกง่ายดอก ย่านพี่น้องหนีจากเนาะ
ย่านพี่น้องหนีปะ